วิธีการทำข้าวผัดไข่ใส่ผักไชยา มีส่วนผสมคือผักไชยา ไข่ไก่2ฟอง แตงกวาหั่นแว่น ข้าวสวย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวและน้ำมันเห็ดหอม วิธีการผัดคือตั้งน้ำมันพอเดือด แล้วนำไข่ไก่ ลงทอด ผัดให้สุก เมื่อไข่สุกดีแล้วใส่ผักไชยา พอผักเริ่มสุกใส่ข้าวสวย พยายามยีข้าวให้แตกเม็ดออกจากกัน ปรุงรสด้วยน้ำมันเห็ดหอมและซีอิ๊วขาว ใส่แตงกวา ผัดให้เข้ากัน สามารถตักเสิร์ฟได้เลยครับ อาหารมังสวิรัติง่ายๆ